มานี่ มานี่เร็ว ปลาวาฬ หลบอยู่ต้นไม้อีกแล้ว อยู่ไหมอ่ะ กลัวแต่เขาจะมากัด ปีนหนีอยู่บนต้นไม้ อร่อยไหม อ่ะ แบ่งกันกิน นู่นปีนอยู่บนต้นไม้ เพิ่งลงมา แมวตัวผู้มันไม่ค่อยถูกกัน มัน เหมือนกับว่า ชิงความเป็นใหญ่ของฝูงเนาะ นะฮะเพราะว่าแมว อยู่ตรงนี้มันอยู่กันเป็นฝูง แล้วก็ อาจจะ ชิงอำนาจกันเนาะ ไอตัวไหนที่อ่อนแอก็ หนีหัวซุกหัวซุนน่ะ บรรยากาศยามเช้า มีน้องกระรอก นู่น น้องกระรอกเขาอยู่คุม กิ่งนู้นน่ะ น่าจะเพราะว่าหลังเขาอยู่ข้างบนนี้หลังเขาอยู่บนต้นมะขามเนี่ย โดน อันนี้ก็เจ้าเดิม นะ เนี่ย <laughs> มาทำอะไรกันเนี่ยฮะมาได้ทุกวันเลยถึงเวลาก็มาแล้ว ฮะ ถึงเวลาก็มาแล้วเราเนี่ย ชื่ออะไรกันมั่งเนี่ย <laughs> อันนี้ไม่มีชื่อตั้งชื่อให้หน่อยชื่ออะไร อันนั้นก็ไม่มีชื่อ ตอนนี้ก็ไอ้ปลาวาฬ นะ ไปละมันอะ ไม่สนใจ ไปนั่งเฝ้านั่นน่ะ มาเฝ้าทุกวัน สองตัว มาแล้วไม่ถูกกันนะมึงสองตัว แต่ก็มาด้วยกันนี่แหละ น่ะ ด้วยไอ้ปลาวาฬกับไอ้นั่นน่ะมันไม่ถูกกันนะแต่มันก็ยังมาหากันอยู่นะ แต่พอเผลอหน่อยเดียวจะล่อหัวกันอีกแหละ <laughs> โอ้ <laughs> หล่อมาก ไอ้นี่ก็กินอย่างเดียวเลย ปลาวาฬอร่อยไหม ข้าวฟ่าง ยังไม่เห็นกันยังไม่เห็นกัน เดี๋ยวมึงหันหลังไป เดี๋ยวขนพุขนพองใส่กันอีกบัดนี้ แน่นอน หล่อมาก ปลาวาฬ ดูอะไรโน่นข้างหลังมึงน่ะ <laughs> ปลาวาฬดูอะไรโน่นข้างหลัง สนใจเลย นอนเฝ้านั่งเฝ้านอนเฝ้าอยู่เนี่ย ปลาวาฬ <laughs> ปลาวาฬ ไปแล้ว นั่งอีกแล้วนั่งหันหลังให้กันอีกแล้ว ปลาวาฬ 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 มาอะไรตอนนี้เนี่ยกินอิ่มไปแล้วเพิ่งมาก็ไม่มีให้กินแล้ว <laughs> มานี่ เร็ว ปลาวาฬ ปลาวาฬ ดูดิเนี่ย ผอมเหลือแต่จะกระดูกอยู่แล้ว นั่งไว้ ปลาวาฬ หันหน้าทางนี้หน่อย ปลาวาฬ ปลาวาฬ ทำอะไร มาทำอะไรเนี่ย ฮะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรตรงนี้ ดูหลังเขาเนี่ยหลังเขาเนี่ยหลัง เห็นไหมหลังอานหรือเปล่าเนี่ยเราเนี่ยแมวหลังอานหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เป็นแมวหลังอานใช่ไหม ฮะ ไปแล้วไปแล้ว